มาเลยค่ะ คุณลูกค้าขาดูต่อชมต่อเลย ยี่สิบเจ็ด toyota fortuner ค่ะ ปี สิบสองจุดหนึ่งสาม เครื่อง สามพัน ออโต้ หกกไก่ออ่าง แปดหนึ่งศูนย์ห้า กรุงเทพมหานครสีดำ ใช้งานมาแล้ว หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน กว่าโล คลัตช์คู่ใหม่ กรณีรายการต่อเต็ม แบตเตอรี่เสื่อม ดัดแปลงท่อไอเสีย น้ำมันเครื่องรั่วซึม ยางหน้าข้างขวารั่ว มีเจ็บต้น หนึ่งร้อยเจ็ด บาทนะคะ ราคา สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท เชิญค่ะซื้อได้บิดราคาเลย toyota fortuner คุณลูกค้ากดได้เลยไหมคะ อะไรคะอะไรคะ บิดได้เลยไหมคะ ล้อแม็กเปลี่ยนมาแล้วคุณลูกค้า แม็กลงมาแล้วนะ แม็กลงมาแล้วเปลี่ยนมาแล้ว บันไดข้างมีคุณลูกค้า สามศูนย์สามสองแปดยังไงดีคะ กดเดียราคาปุ่มเดิมเลยค่ะ สีฟ้าสีน้ำเงินคุณลูกค้ากดเลยโฆษกรอรับขายแล้วนะ รอรับขายแล้วคุณลูกค้า ขอบคุณค่ะ คุณลูกค้า สามศูนย์สามสองแปด เป็นผู้เปิดราคามาสู้ต่อบิดต่อได้ค่ะ สามห้าห้าเจ็ด สามห้าเจ็ด ราคาออนไลน์ เก้าพัน ออนไลน์ค่ะ สามห้าเก้า ราคาตอนนี้ หกหมื่น ออนไลน์สู้ต่อบิดต่อได้ค่ะ สามหกหนึ่งหก สามหกห้า สามหกห้า ราคาออนไลน์ หกพัน ออนไลน์ค่ะ สามหกเจ็ด ราคาเปลี่ยนแล้ว สามหกเจ็ดหกเก้า สามหกเก้าเจ็ดหนึ่ง สามเจ็ดหนึ่งเจ็ดสาม สามเจ็ดสาม ราคาออนไลน์ค่ะ ห้าพันเจ็ด ราคาออนไลน์ เก้าพัน ออนไลน์ค่ะ สามแปดสาม ราคาออนไลน์สู้ต่อบิดต่อได้ค่ะ ห้าพัน เจ็ดพัน แล้วค่ะ เก้าพัน แล้วค่ะ สามแปดเก้า เก้าหนึ่ง แล้วค่ะ สามเก้าหนึ่ง ราคาเปลี่ยนแล้วไปต่อนะคะ เก้าพัน แล้วค่ะ ห้าพัน แล้วค่ะ สามเก้าห้า ราคาเปลี่ยนแล้ว สามเก้าเจ็ด สามเก้าเจ็ดเก้าเก้า สักไม้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ สี่แสนหนึ่งพัน ราคาตอนนี้สู้ต่อบิดต่อได้เลยค่ะ สี่แสนหนึ่งพัน บาท เก้าพัน ราคาสู้ค่ะ สู้ต่อบิดต่อเลยค่ะ สี่แสนสามพัน บาท สี่แสนสามพัน บาท นับหนึ่ง สี่แสนสามพัน บาท นับสอง สี่แสนสามพัน บาท ราคาออนไลน์ที่คุณลูกค้าหมายเลข สามศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่ สู้ต่อบิดต่อได้ค่ะ สี่แสนสามพัน บาท นับ สามขายค่ะ ตกลงขายที่ราคา สี่แสนสามพัน ที่คุณลูกค้าหมายเลข สามศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่ ค่ะ สามศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่ ประมูลได้ สี่แสนสามพัน บาท ขอบคุณนะคะ